สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีท่ายืดกล้ามเนื้อต้นคอง่ายๆสามท่ามาฝากกันค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ ประสานมือไว้บริเวณท้ายทอยนะคะ ดึงศีรษะลงค่ะ ทำค้างไว้สิบห้าวิ ทำทั้งหมดสิบห้าครั้งค่ะ ที่สองนะคะ ก้มศีรษะลง เอียงศีรษะไปด้านตรงข้ามกับด้านที่มีอาการตึงนะคะ หมุนศีรษะขึ้น จากนั้นใช้มือดึงศีรษะค่ะ ทำค้างไว้สิบห้าวินะคะ ทำทั้งหมดสิบห้าครั้งค่ะ ท่าที่สามนะคะ ก้มศีรษะลง เอียงศีรษะไปด้านตรงข้ามกับด้านที่มีอาการนะคะ หลังจากนั้นหมุนศีรษะลงนะคะ ดึงศีรษะลงค่ะ ทำค้างไว้สิบห้าวิ ทำทั้งหมดสิบห้าครั้งค่ะ นี่ก็เป็นสามท่ายืดง่ายๆที่สามารถทำได้เองที่บ้านค่ะ